วัสดีครับ เค เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมพามานั่งเล่าบ้านเก่าเสาโยนะฮะ เรื่องเล่าบ้านเก่าเสาโย <laughs> คาวาซากิ ที เจ นะครับ ตัวนี้เนี่ย พ่นสีเหลืองเป็น แบรนด์ Agrip นะครับ เป็นแบรนด์ Agrip ตัวนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด ซีซี นะครับ Agrip เนี่ยเปลี่ยนอะไรไปบ้าง เปลี่ยนสีเหลืองครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็เปลี่ยนลานสตาร์ทเป็นลานทด ลาน reverse อะนะครับ ส่วนอื่นเดิมก็ยังเป็นคาวาซากิ ที เจ เหมือนกันนะครับ คาวาซากิ ที เจ เนี่ยจะนิยมมากๆเลยของผมในจังหวัด ทางฝั่งละนองละนองนี่จะขายดีมากเลยสำหรับ ที เจ นะ นะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์ที่น่าเล่นครับคาวาซากิเนี่ยบางทีก็น่าสงสารครับ <coughs> เป็นแบรนด์ที่ลูกค้านึกถึง น้อยที่สุดเลย นะครับ น้อยที่สุดเลยนะครับ แต่มันเป็นเครื่องที่แข็งแรงมากๆเลยนะครับ แข็งแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ของเขาละนะครับ โดยโครงสร้างโดยรวมเนี่ย ถ้าเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ย ผมว่า ที เจ แข็งแรงนะครับ อย่างที่เรียนครับ นึกถึงน้อยที่สุดคาวาซากิ จึงทำคลิปนี้มารีวิวให้ดูแบบใกล้ๆ สั้นๆ กระชับกระชับ นะครับ ดูพวกยางเนี่ย อันนี้เขาเรียกนวมกันร้อนเนาะ มันก็จะแน่นๆนะครับ ตัวห่วงก็จะเป็น พลาสติก นะครับ เสริมเหล็กวงเหล็กข้างใน หนาๆนะครับ ตัวนี้เดิมเป็นคันเร่งแบบค้าง ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นแว้นๆแบบนี้ให้ นะครับ หางก็จะตีแบรนด์ Agrip มานะครับ ชอบเครื่องยนต์มันด้วยครับ เครื่องยนต์มันก็ ค่อนข้างแข็งแรงดีครับ ประหยัดน้ำมัน ไหมก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เปลืองนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็แจแปนนะครับ คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ปัจจุบันก็มีขายละ เป็นของใหม่ นะครับ มีขาย จะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็น เจ็ดหกเจ็ด ธรรมดาที่ลูกยางแยกอยู่ข้างล่างก็ทำได้นะครับ ทำได้ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ทำเครื่องเสร็จละ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย รวมส่งนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ซีซี น้ำหนักโดยรวมเนี่ย ณ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ สี่โลแปด ไม่รวมของเหลวแล้วก็ ใบมีดนะครับ ไม่รวมของเหลวและใบมีด โดยรวมหน้าตามันก็จะ ประมาณอย่างนี้ อ่ะ มองภาพตรงนะ มองภาพตรงก็จะประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวยในสายตาหลายๆท่าน แต่ผมมองว่า มันเป็นเครื่องดีเลย แข็งแรงแล้วก็น่าใช้มากๆ เพียงแต่ว่า เขานึกถึงน้อยไป จะนึกถึงโรบิน มากิต้า หลังๆมาก็เริ่มมารูคิริสึ นะครับ ชินไดว่าเรโอบิ คาวาเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มหลังเลยที่คนจะนึกถึงน้อย นะครับ คาวาซากิถ้าไม่ทำตลาดหรือไม่แนะนำให้รู้จักเนี่ย คนแทบจะไม่ค่อยซื้อ นะฮะผมกำลังจะบอกว่า ลงทุนกับคาวาซากิรุ่นนี้ลงทุนได้ครับ สามพันแปดร้อย เนี่ย ใช้งานได้ยาวขึ้น นะครับ อัตราเร่งดีแล้วก็ ตัดนิ่งดีฮะ นิ่งมันนุ่มดีนะครับ ตัวรุ่นนี้นะ ทรงเนี้ย พี่ๆอาจจะลองเปิดใจ ใช้ดูสักตัวหนึ่งนะฮะ คำถามต่อมาที่อยู่ในหัวทุกท่านก็คืออะไรหาที่ไหน ปัจจุบันถังก็ผลิตเสร็จหมดแล้วนะครับ คาบูก็มีแล้วครับ ลูกสูบมีแล้วนะครับ บางอย่างบางชิ้นส่วนไอ้ฝาสตาร์ทมีแล้ว ชุดสีอย่างเงี้ย อาจจะต้องแกะมือสองให้กัน เพราะว่าแต่มันโอกาสที่มันจะพังก็ยากครับ ถ้าเราไม่ ไปถอยรถหนีบมันนะ หัวเกียร์ก็มีนะครับ ทุกอย่างที่อะไหล่หมุนเวียนเร็วอ่ะ มีหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่าจะตัดสินใจยาก ฝากไว้ในอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ คาวาซากิ ที เจ ใช้แล้วไม่ผิดหวัง ใช้แล้วไม่ผิดหวังนะครับ อ่ะ ลองดูครับ สวัสดีครับ